สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง pu pu channel handmade ค่ะ EP นี้เราก็มาเจอกันใน EP 10 แล้วนะคะ ก็วันนี้ปูปูก็จะมาสอนทำผลิตภัณฑ์จากห่วงถุงเท้าเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ปูปูจะมาสอนทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้าเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ ลายกังหันลมค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูคลิปวิธีการทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ปูปูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นงานแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นงานแบบนี้เลยค่ะ ใช้ทั้งหมด 14 เส้นค่ะ ก็ไปดูวิธีทำก็ได้ใน EP ที่ 1 นะคะ ปูปูก็มีวิธีการทำไว้ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำตรงนี้กันนะคะ ก็คือเราจะทำตัวกังหันลมก็คือเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนค่ะ ปูปูจะใช้สีชมพูนะคะ ช่องแรกค่ะ ช่องแรกนะคะ ใส่2เส้นค่ะ ในช่องเดียวกันค่ะ2เส้นในช่องเดียวกัน แบบนี้ค่ะ ต่อไปช่องที่2ปูปูจะใส่สีกลมนะคะ ใส่1เส้นค่ะ ช่องที่2 1เส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปช่องที่3ใส่สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกันค่ะ ช่องต่อไปใส่1เส้นค่ะ ใส่สีกลมนะคะ สลับสีชมพูกับสีกลมนะคะ แล้วก็ช่องต่อไปใส่2เส้นค่ะ สีชมพูค่ะ ช่องต่อไปใส่1เส้นค่ะ สีกลมค่ะ ช่องต่อไปใส่2เส้นค่ะ สีชมพูค่ะ ช่องต่อไป1เส้นค่ะ ช่องต่อไปใส่2เส้นค่ะ ในช่องเดียวกันนะคะ ค่ะ ให้เพื่อนๆทำ2สลับ1แบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ จบแถวที่1แล้วนะคะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่มแถวที่2ค่ะ แถวที่2ก็คือมันจะมีจบด้วยเส้นสีกลมนะคะ แบบนี้แล้วก็แถวที่2มันจะมาเริ่มตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดของใส่2เส้นนะคะ ใส่สีชมพูช่องละ2เส้นค่ะ ลงไปเลยค่ะ มันก็จะสลับกันพอดีเลยค่ะ ต่อไปตรงนี้สีกลมตรงนี้ให้ใส่สีกลมเข้าไป1เส้นค่ะ จากนั้นสีกลมเพิ่มอีกหนึ่งเส้นค่ะ ใส่ช่องต่อไปค่ะ ก็คือแถวที่2นะคะ ก็คือสีกลมจะเพิ่มมา2เส้นค่ะ
หมาแรมอยากกินด้วย
ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปตำแหน่งนี้ให้ใส่สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกันค่ะ
แบ่งหมาแรมกินมั่ง
ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไป ใส่สีกลมค่ะ ช่องต่อไปใส่สีกลมค่ะ ช่องละ1เส้น ช่องต่อไปก็ใส่สีกลมค่ะ ใส่สีกลมตรงช่องที่เป็นสีชมพูเนี่ยนะคะ ใส่ไปช่องละ1เส้น ค่ะ งานจะออกมาลักษณะนี้ค่ะ ช่องต่อไปค่ะ ตรงนี้ที่เป็นช่องสีชมพูนะคะ ก็ให้เราใส่2เส้น สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกัน
หนูแช่ไม่ใช่หนูชอบไม่ใช่หนู ชอบไม่ใช่หนูชอบเสื้อตัวนี้มากเลย
ค่ะ ช่องต่อไปก็ใส่สีกลม1เส้นใน1เส้นนะคะ ช่องต่อไปตรงช่องที่เป็นเส้นคู่ก็ให้ใส่สีกลม1เส้น งานจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปก็นี่ช่องนี้นะคะ ก็ใส่สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกัน ช่องต่อไปช่องนี้ให้ใส่สีกลม1เส้น ช่องต่อไปก็สีกลมอีก1เส้น งานก็คืองานมันจะเหลื่อมกันอยู่นะคะ สีกลมมันจะเหลื่อมกับสีชมพูอยู่ งานจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ ช่องต่อไปค่ะ ตรงช่องนี้ สีชมพูช่องสุดท้ายก็ให้ใส่สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกัน
เราไปใส่นักเรียน มันไม่ยิ่งดี
ค่ะ มาช่องนี้ ช่องสีกลม ให้ใส่สีกลมเข้าไป1เส้นค่ะ แล้วก็ช่องต่อไปที่มันเหลื่อมกับสีชมพูอยู่ให้ใส่สีกลมเข้าไปอีก1เส้น แบบนี้ค่ะ งานได้ลักษณะนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้สลับกันแบบนี้ให้จนจบแถวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ จบแถวที่2เราจะได้งานลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าสีกลมนะคะ แถวที่2จะเพิ่มมาเป็น2เส้นค่ะ แบบนี้ค่ะต่อไปเรามาเริ่มแถวที่3นะคะ แถวที่3เราเริ่มจากตำแหน่งตรงสีชมพูตรงช่องนี้นะคะ ก็คือให้ใส่สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกันค่ะ 1 2ค่ะ จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปตรงนี้ให้ใส่สีกลม จาก2เพิ่มเป็น3เส้นนะคะ1 2ตรงช่องนี้ด้วยค่ะ เป็น3ค่ะแบบนี้ค่ะ ต่อไปช่องต่อไปใส่ตำแหน่งสีชมพูใส่2เส้นในช่องเดียวกันค่ะ1 2ต่อไปสีกลมบ้างสีกลมให้ใส่เพิ่มอีก1ช่องเป็น3ช่องนะคะ1ช่องละเส้นค่ะ2ตำแหน่งตรงนี้ใส่สีกลมเข้าไปเป็น3ต่อไปตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ให้ใส่สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกันค่ะ1 2งานจะเป็นลักษณะนี้นะคะต่อไปตรงนี้บ้างใส่สีกลม3เส้นช่องละ1เส้นนะคะ1 2มาใส่ตรงนี้เพิ่มอีก1เป็น3ต่อไป ตำแหน่งตรงสีชมพูให้ใส่2เส้นในช่องเดียวกัน1 2ตำแหน่งสีกลมบ้าง ให้ใส่3เส้นช่องละ1เส้น1
อุ่นไหมเนี่ย
2 3ดูอีกครั้งนะคะตรงนี้ตรงตำแหน่งสีชมพูให้ใส่2เส้นในช่องเดียวกัน 1 2มาสีกลมบ้างตรงนี้ให้ใส่สีกลม3เส้น1ช่องละเส้นนะคะ2มาตรงนี้ก็ใส่เพิ่มไปอีก1เป็น3ค่ะแถวที่3จะได้แบบนี้นะคะให้ทำสลับแบบนี้ไปจนจบแถวเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ดูมันแน่นเอง
จบแถวที่3งานจะได้ลักษณะนี้นะคะก็คืองานมันจะเริ่มโค้งเป็นกังหันลมนะคะต่อไปเรามาเริ่มแถวที่4ค่ะแถวที่4เราจะมาเริ่มกันตรงนี้นะคะคือตรงช่องสีชมพูนะคะให้ใส่สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกันค่ะ1 2ต่อไปตรงนี้ สีกลมก็คือสีกลมจาก3เส้นจะเพิ่มเป็น4เส้นนะคะ1ใส่ช่องละ1เส้นนะคะ1 2 3เส้นที่4ก็คือใส่ตรงนี้ไปเลยค่ะทับตรงสีชมพูไปเลยค่ะ4ช่องต่อไปใส่2เส้นในช่องเดียวกันใส่สีชมพูค่ะ1 2ต่อไปตัวนี้สีกลมจาก3เพิ่มเป็น4ช่องละ1เส้น1 2 3ช่องสุดท้ายใส่ทับสีชมพูไปเลยค่ะ เส้นที่4 4ต่อไปตรงนี้ใส่สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกัน1 2ต่อไปเหมือนเดิมสีกลมจาก3เพิ่มเป็น4ช่องละ1เส้น1 2 3ช่องสุดท้ายใส่ทับสีชมพูไปเลยค่ะ4ดูอีกครั้งนะคะช่องนี้ใส่2เส้นในช่องเดียวกันสีชมพู1
ดูไม่ หาเลย
2ตรงนี้ใส่สีกลมจาก3เพิ่มเป็น4เส้นช่องละ1เส้น1 2 3 4ค่ะ แถวที่4นะคะให้ทำสลับกันแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แถวที่4จบแล้วค่ะเราจะได้งานลักษณะนี้นะคะก็คือลายจะชัดเจนขึ้นนะคะคือลายมันจะเป็นกังหันลมนะคะต่อไปแถวที่5เราก็มาเริ่มที่จุดเดิมค่ะก็คือจุดสีชมพูตรงช่องสีชมพูตรงนี้นะคะให้เราช่องสุดท้ายให้เราใส่ ตรงนี้นะคะให้เราใส่สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกันค่ะ1
ว่าเหมือนเดิมที่เลย
2ตรงนี้สีกลม แถวที่5จาก4เส้นมันจะเพิ่มอีก1เป็น5เส้นนะคะเราก็ใส่ไปเลยค่ะช่องละเส้น1 2 3 4เส้นสุดท้ายให้ใส่ทับสีชมพูไปเลยค่ะตรงนี้นะคะ เป็นเส้นที่5ต่อไปตรงช่องสุดท้ายของสีชมพูนะคะตรงนี้ให้เราใส่2เส้นในช่องเดียวกันค่ะ1 2ต่อไปตรงนี้ ให้เราใส่สีกลม5เส้นนะคะ1ช่องละเส้นค่ะ2 3
น่าจะ
4เส้นสุดท้ายก็คือให้มาทับตรงสีชมพูตรงนี้เลยค่ะ 5ต่อไปตรงนี้ ให้ใส่สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกัน1 2ต่อไปสีกลม ใส่5เส้นช่องละ1เส้น1 2 3 4 5ต่อไปดูอีกครั้งนะคะต่อไปช่องนี้ให้ใส่ สีชมพู2เส้นในช่องเดียวกัน1 2ตรงนี้บ้าง สีกลม ใส่5เส้นช่องละ1เส้น1 2 3 4เส้นสุดท้ายให้ใส่ทับสีชมพูช่องนี้ไปเลยค่ะ เป็น5เส้นนะคะ จะได้งานก็คือจะเป็นลักษณะนี้ค่ะแถวที่5ทำสลับกันแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะแถวที่5จบแล้วงานจะได้ลักษณะนี้นะคะจะได้แบบนี้ค่ะต่อไปเราจะทำตรงนี้นะคะก็คือเราจะไม่วนสลับ กังหันลมแล้วนะคะคือเราจะทำตัวนี้เป็นตัวพื้นไปเลยค่ะเราจะใส่ช่องละ1เส้นนะคะ เราก็เริ่มจากตรงแถวที่6เลยค่ะก็คือใส่สีพื้นไปช่องละ1เส้นค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวงงนะคะกลัวงงแถวเราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ได้ค่ะอาจจะเอาสีชมพู อาจจะเอาสีชมพูมาแต้มไว้เอามาสอดไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะเพื่อที่จะได้ไม่งงแถวนะคะเราก็ เริ่มใส่สีกลมลงไปค่ะช่องละ1เส้นค่ะ เราจะไม่สลับสีชมพูแล้วนะคะเราจะใส่สีกลมลงไปเลยค่ะ
มีหางอยู่ใช่ไหม อ่ะแต่ทุกตัวมีหางอยู่ใช่ไหม
ทำสลับไม่ต้องทำสลับแล้วค่ะก็คือ เราจะใส่แบบนี้ไป จนจบแถวเลยค่ะ ช่องละ1เส้นค่ะ
นั่งด้วยเจ๊ นั่งไม่ได้อ่ะ
จบแถวที่6นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะต่อไปเรามาเริ่มแถวที่7ค่ะ แถวที่7เราก็เหมือนเดิมค่ะใส่สีพื้นสีกลมลงไปช่องละ1เส้นค่ะ
อืม
ใส่ไปเลยค่ะช่องละ1เส้นนะคะ
เดินจากไปด้วย
แต่ถ้าเพื่อนๆมีสี พอก็ใส่สามารถใส่เป็นสีสันหลากหลายได้นะคะค่ะจบแถวที่9นะคะงานก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ
อันนี้คล้ายๆรูปเลยนะ
ต่อไปเรามาเริ่มแถวที่10ค่ะแถวที่10เราจะเป็นการทำขอบนะคะปูจะใช้ขอบสีชมพูนะคะในการทำขอบค่ะเราก็ใส่ไปเลยค่ะช่องละ1เส้นค่ะ ใส่ต่อจากช่องที่9เลยแถวที่9เลยนะคะ ใส่สีชมพูลงไปค่ะ จะใส่สีเดียวกับอีตัว ให้มันเหมือนกับตัวกังหันลมนะคะ ใส่ช่องละ1เส้นค่ะ เราก็วนแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ
มันทำอะไร
วนไปจนครบรอบเลยค่ะ งานก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันตัดขอบแล้วก็มันก็จะทำให้ดูสวยขึ้นนะคะ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนครบรอบแถวนะคะ งานตัดกันมันก็จะดูสวยงามนะคะ ค่ะเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ มาถึงเส้นสุดท้ายจะได้งานลักษณะนี้นะคะทำขอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้เราก็จากนั้น พอมาถึงเส้นสุดท้ายที่เราใส่ไปเราก็จะเก็บเป็นการเก็บงานนะคะก็คือเหมือนเดิมเราก็เอาตรงนี้ เส้นสุดท้าย สอดเข้าใต้ห่วงด้านหน้านะคะสอดเข้าใต้ค่ะเพื่อทำการเก็บงานนะคะ สอดไปเลยค่ะ สอดใต้ห่วงด้านหน้าค่ะแล้วก็เก็บงานทั่วไปเหมือนที่เราเคยสอนใน EP ต้นๆนะคะ เก็บงานมัดแล้วก็เก็บปมค่ะ ค่ะแล้วก็เราก็ ตัด มัดปมแน่นๆเลยค่ะ ตรงนี้เราก็ตัดออกค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะเราก็ซ่อน ดันปมซ่อนเข้าไปใต้ชิ้นงานเลยค่ะ งานก็จะมองไม่เห็นปมนะคะแบบนี้ค่ะ ค่ะทำขอบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะต่อไปจะเป็นการทำกลีบดอกค่ะ กลีบดอกแบบนี้ค่ะ ก็เพื่อนๆก็ให้นับ ตรงช่องของงานนะคะให้นับรอบเลยค่ะว่าได้ทั้งหมดกี่ช่องนะคะอย่างชิ้นนี้ได้ทั้งหมด48ช่องแล้วก็จะมาหาร8 6 48ก็คือ หาร6 8 6 48มันก็จะลงตัวพอดีก็คือช่องระหว่างตรงกลีบเนี้ยจะใช้ทั้งหมด8เส้น แล้วก็จะได้ทั้งหมด6กลีบนะคะ8 6 48ก็ลงตัวพอดีค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากตรงตำแหน่งที่เราได้ทำซ่อนปมไว้นะคะ ปูปูหาก่อนนะคะว่าปมอยู่ตรงไหน เราจะเริ่มจากตรงช่องซ่อนปมก็คือช่องนี้ เราเริ่มตรงช่องนี้เลยค่ะเราจะใส่สีชมพูลงไปนะคะก็คือตัวนี้ช่องแรกเราก็จะทำการม้วนอย่างนี้ค่ะ เราอาจจะเอาเส้นที่มันใหญ่ๆนิดนึงก็ได้ค่ะ ทำการม้วนทบนะคะ1ทบ ปูปูเลือกเส้นนี้นะคะม้วนอย่างนี้ค่ะ1ทบ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดไปตรงช่องที่เราซ่อนปมค่ะ สอดเข้าไป แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะดึงขึ้นมาแบบนี้ ให้เป็นแบบนี้ค่ะช่องต่อไป ให้เราใส่หยิบขึ้นมา1เส้นใส่ลงไป แล้วก็เอาห่วงขวามือ สอดเข้าใต้ห่วงซ้ายมือที่เราได้ สอดมาทีแรกแล้วนะคะ แรกๆมันจะดูยากนิดนึงนะคะเพราะว่า ช่องตรงที่เราขมวดมันจะเล็กค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะต่อไป เส้นต่อไปเราก็ใส่เลยค่ะ เหมือนเดิมขวามือใส่ซ้ายมือ ช่องต่อไป สอด เหมือนเดิมขวามือใส่ซ้ายมือ1 2 3ก่อนนะคะ1 2 3 4 5เส้นที่5เส้นที่6เส้นที่7ใส่ทั้งหมด8เส้นนะคะ เส้นที่8จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้ทั้งหมด8เส้นค่ะแล้วก็พลิกกลับงานค่ะพลิกกลับงานเราก็หยิบขึ้นมา1เส้นใส่ที่ช่องแรกเลยค่ะ ใส่ช่องละ1เส้นค่ะ ช่องที่2ก็ใส่เหมือนเดิม สอด ช่องที่3เหมือนเดิมค่ะสอดเหมือนกัน ช่องที่4ช่องที่5จนมาถึงช่องที่6ช่องตรงนี้เราก็ใส่ ตรงนี้จะสอดยากนิดนึงเพราะว่าเราทบสองทบไว้ เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ จะได้งานแบบนี้นะคะให้เราพลิกกลับงานอีกรอบนึงค่ะใส่แถวที่3แถวที่3นี้ก็คือช่องแรกเราจะไม่ต้องใส่นะคะไม่ต้องใส่ชิ้นงานลงไปให้เรามาใส่ช่องที่2ค่ะ ใส่ช่องที่2ช่องต่อไปเราก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ ช่องละ1เส้น ทีนี้ตัวนี้เป็นการทำกลีบดอกนะคะ ปึ๊บพอใส่มาถึงตรงนี้ ใส่มาถึงตรงนี้มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะใส่มาถึงตรงนี้ เราก็เอาตรงนี้ที่เป็น ห่วงอย่างเงี้ยนะคะเก็บงานก็คือเอามาใส่เอามาซ่อนใต้ที่ช่องถัดไปห่วงช่องถัดไปค่ะ
หายไปแล้ว
ซ่อนไปเลยค่ะ เหมือนเป็นการเก็บงานทั่วไปค่ะที่เราเคยสอนใน EP ต้นๆนะคะ เก็บงานเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มัด เอาสีเดียวกันมามัดค่ะ มัดสองทบแน่นๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ไหมเราก็สอดเข้าไปใต้อีกช่องหนึ่งก็ได้ค่ะแล้วก็มัดอีกทบหนึ่ง มัดอีกรอบหนึ่ง แล้วเราสามารถซ่อนปมได้ค่ะ ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เราก็ซ่อนเข้าไปเลยค่ะ ซ่อนปมเข้าไปนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ1กลีบนะคะ กลีบที่2ก็คือเราก็เหมือนเดิมใส่8ช่องใส่8เส้นเหมือนเดิมค่ะ เราก็เริ่มจากช่องนี้เลยค่ะช่องนี้เลยค่ะช่องที่ต่อจากกลีบแรกเลยค่ะ ก็คือแบบนี้ม้วนใช้เส้นใหญ่นิดนึงค่ะเราก็ม้วนทบ แบบนี้นะคะ ปึ๊บแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เอามาใส่สอดตรงช่องแรกถึงช่องนี้ นะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมกับที่เราทำกลีบแรกเลยนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ช่องเส้นต่อไปเส้นที่2เหมือนเดิมสอด ห่วงขวามือใส่ห่วงซ้ายมือ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5ช่องที่6ใส่ช่องละ1เส้นนะคะช่องที่7ช่องที่8ใส่ทั้งหมด8เส้นค่ะ จะได้งานลักษณะนี้นะคะก็คือ จะได้8เส้นทำ8เส้นแล้วก็พี่กลับงานค่ะ8เส้นแบบนี้นะคะต่อไปแถวที่2เราก็ใส่ช่องละ1เส้นเหมือนเดิม1ช่องละ1เส้นค่ะ4
ไม่เจ็บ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 
5
ไม่เจ็บ
6
ไม่เจ็บโอเคไม่
พอมาถึงตรงนี้เราก็ตรงนี้นะคะเราก็สอดไปอีก
ไม่เจ็บ ไม่ไปเอารองเท้า
1เส้น จะสอดยากนิดนึงค่ะว่าตรงทบที่เราทบแต่ครั้งแรกพอดี เหมือนเดิมค่ะพี่กลับงานนะคะพอมาแถวที่3เราช่องแรกเราไม่ต้องใส่เหมือนเดิมค่ะเราก็มาใส่ช่องที่2เลย ใส่ไปช่องละ1เส้นค่ะ2 3 4 5ใส่มาจนถึง6นะคะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะได้แบบนี้ค่ะเราก็เก็บงานเหมือนเดิมให้เอาตัวนี้ มา เก็บงาน ที่ใต้ช่อง ต่อไป เก็บงานเหมือนเดิมค่ะมัดปมซ่อนเหมือนเดิมค่ะ
ว่าพี่อิ่มขนมไหมเอาไหม พี่อิ่มไหม
ซ่อนปมเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ติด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 ที่ไหน
มัด2ทบค่ะ ตัวนี้ถ้าเรามัดแล้วเราไม่มั่นใจว่ามันจะหลุดไหมเราก็ สอดใต้อีกรอบนึง สอดใต้ช่องต่อไปอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็มัด เหมือนเดิม มันก็ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่ามันสามารถเก็บปมได้เหมือนกันค่ะมันก็ซ่อนปมได้เหมือนกันค่ะแบบนี้ค่ะเราก็ซ่อนเข้าไป เสร็จแล้วค่ะสองกลีบแบบนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ทำ8เส้นแบบนี้นะคะไปจนครบรอบชิ้นงานเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะทำกลีบดอกแล้วก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะก็จะเป็นดอกไม้นะเป็นรูปดอกไม้นะคะค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ปูปูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย